การให้ หาดวงใจของ ทศกัณฐ์ผู้ขาก็เลยบ่ได้หาวางที่
ครับ
เออ มันขาบ่ตายบ่ง่ายๆมันดอกเลย ยิ่งสอนใส่ก็ ไม่หมดก็ขึ้นคือเก่าขาตัดไปคนละทางก็ขึ้นคือเก่าเด้ ดวงใจบ่ได้อยู่หัน ก็ไปเสี่ยงไว้ในจักรวาล ฉันนี่อยู่นี่
อืม ครับ
จักรวาลมันบ่เป็นทั้งทั้งใต้บาดาลบัดมันทั้งเมืองสวรรค์มันได้ทิศบัด เออจะเอิ้นว่าจักรวาล มันสิมีหน้าร้อยเปลี่ยนหน้าองค์หน้าขอม หน้าจักรวาลอยู่ลำดับที่สี่ หมายความว่าสูงกว่าสวรรค์ชั้นที่สิบหก เออ แต่มหาเก้าประโยคก็ว่าได้ที่ม่วนปูก็มันบ่ได้เฮียน
ครับ
อีมันใกล้วัดอุดรหลวงปู่ใช่ไหม
ครับ
ที่น้องใกล้ไหม มานี่ จะเลยไปหาไปพ่ออยู่ ภาคดาวดึงสาสั้นที่สิบหก หอยต้นจนเต้นดึกดักดึกดักอยู่อยู่ในที่ว่างเปล่าสั่นนี่จะจะเกิดมานาจักรวาล
ราชตะวัน
เออ
มาใจเดียว
เป็นก็จังสิขาป่าร่องโลงอยู่นี่ไหม
ครับ
เออบ่มีแนวไปจิตไปตัวสิแม่
อืม
ว่าครอบครัวเฮาเนี่ยเหนียวกว่านั้นว่าหมายถึงครอบครัวเจ้า
ครับ
คันที่ถามหาโชคลาภโภคทรัพย์สมบัติ ระยะอายุสี่สิบสองนี่ก็ ก็ใครอยู่ แม่นสิไปหาเงินต่างแดนต่างหยังก็ใคร แม่นอยู่บ้านก็ใคร มันมีผู้ได้ย่องอยู่แล้วแหม
ครับ
มองบ่ดีคือสามสิบเก้าคนนินทาอยู่โคตรโคตร พันไปกลางแผ่นผ่าผมมันมีหมองหอดหมองคนชี้หน้าคนเดียว
ว้าว
<laughs> กลางแผ่นผ่าออก
อ๋อ คันกางแผ่นผ้าออกนี่สิเห็นเลยแม่นบ่ปู่
เออมีมีหมองคนคนคนชี้หน้าวะ
อ๋อ เอาตำราโบราณมาให้กันเบิ่งคักคักเลยแม่นบ่ปู่
เออ
อ๋อ
ก็ปูคนสามเส้นคนแล้วอันนี้
ครับ
อันนี้ปูปูเป็นคนที่สามเราผ่าพื้นนั่นถ้าโมแมนปูใส่ไฟแล้วมันคานเมียนมันถูก
ครับ ครับ
บาดนี้ สรุปลงมาว่าครอบครัวของมนุษย์มัน
ครับ
ถ้าสามีเกิดสองยี่หก เนี่ยแก่ก็ปีหนึ่งภรรยา เกิดสองพันร้อยยี่สิบห้า บุตรตาบุตรีได้บุตรีก่อน เป็นไม่ยิ่งละบุตรีนะ น้ำชี เปรียบเสมือนแม่ จึงได้ว่าครอบครัวจะสมบูรณ์ปีนี้ ถ้าปีสามแปดสามเก้าหยุ่งยากบุญไหว้จะแฝงถิ่มกัน เที่ยนึงนั่นก็ได้
ครับ
มันเป็นน้ำเจ้าของอะไรว่าได้เป็นน้ำเขาเนาะ
ครับ
ของเลยว้าว
เออ เป็นน้ำเป็นน้ำตั้งผู้ชายเลยว่าได้เป็นน้ำไม่ยิ่ง เออก็เลยว่าท่านสรุปแล้วว่าปีมะโรงมาเสียงนี้ ปีมะเสียงปีสิมาเขาไกลไทยสิฮอดแล้วนี่
ครับ
ขั้นเดือนโบราณเฮาเดี๋ยวเดือนที่สองเป็นที่ตั้งเด้ เดือนที่สองหมดเป็นที่ตั้งบ่มันเดือนมกราดิ เดือนมกรามันเป็นของศาสนาคริสต์อิสลามคริสต์ยูฮันดิ
โอ้เดือนเดือนไทยเก่าบ่ว่า เดือนโบราณบ้านเฮานี่บ่
เดือนไทยเดือนลาวไทยไทยเฮาเดือน
เดือนสิบสองนี่ก็
เดือนที่สองที่
พฤศจิกาได้เนาะแม่นบ่
เออก็ปีใหม่
ครับ
นับว่าเดือนอ้ายอะนะ
ครับ
เดือนอ้ายเดือนนี้
อ้ายก็ดี
อันอันนี้มัน อันนี้มันได้ขึ้นสากลน้ำพระเจ้าเล่นก็เฮาสิได้เปลี่ยนจังซั่น
ครับ
แต่รุ่นปู่ไม่ได้น้อยมันเห็นจักปีใหม่เนาะเฮาเว้า บ่มีพ่อคนเดียวปีใหม่ปีใหม่คือไทยไปเฮ็ดนี่แหม
ครับ
มันไปหากันบ่ได้มันคาบวางโคราชมันบ่มีทาง ถ้าเฮาเป็นลาวมาก่อน เป็นแผ่นดินลาวในสมัยโคตรสมบูรณ์นี่นี่ ใน สิบกว่าจังหวัดทั้งเทิง บนเดือนภูเขาเดือนลาวตะกี้คือมัน คู่มือเขาเอิ้นว่าปากซองอันเนี้ย
โคราชเนาะ
เออโคราชแล้ว
ใช่
ตัวสระบุรีน่ะแม่นหมด
ครับ
รุ่นปูนไปจักหน่อยบ่จัก ไทย เว้า